ตลอดนะครับแล้วก็ ทำให้เกมตรงกลางของพรามแบงค็อกนี่ก็ ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมจากจังหวะนั้นขึ้นมาได้ บอลของนิพิษพงศ์ลูกนี้ก็จับบอลแดงไปเจจ่ายมาวิรัตตักได้ครับเปลี่ยนมาทางซ้ายที่คีรอน แต่เป็นธนนัทครับถึงบอลก่อนเคลียร์ข้างไป คือ พรามแบงค็อกพยายามเร่งเกมรุกเลยครับ สกอร์เป็นรองอยู่แต่ว่าจังหวะที่พวกเขาได้จบสกอร์นี่ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเช่นกัน บอลของทางด้าน เนอกา ดลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นฟาวล์ของบางกอกครับ บอลยาวของศิวัฒน์ พรหมาส เอาแล้วจังหวะนี้หลุดมาถึงเจโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับโอ้โห จังหวะที่ไม่มีอะไรแต่ว่าไปพลาดกันเองครับ โอ้โหบอลลึกหลุดมาเนี่ยนึกว่าทางนั้น ยุทธสิทธิ์จะ ถึงบอลก่อนแล้วเนี่ยครับ ไปลื่นครับเนี่ยลื่นเสียหลักแล้วทำให้เจนี่โอ้โหโล่งๆเลยครับ ประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วก็เป็นประตูที่2ที่พาบางกอกขยับนำแล้วครับโอ้โห โอกาสอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทำได้ครับ